สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง bpp channel นะครับ วันนี้เราจะพามาเช็คระดับผ้าเบรคหน้านะครับ ของเจ้า Yamaha Grand Filano ของเรานะครับ หลังจากเราใช้งานมาได้ หนึ่ง ปีกับระยะทางประมาณ แปดพัน กิโลเมตรนะครับ และก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องทำการขันน็อต ยึด ปั๊มดิสเบรกนะครับ ซึ่งเป็นน็อตเบอร์ สิบสอง สองตัวนะครับ เราใช้ประแจบล็อกไขออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ ถอดปั๊มเบรกออกมา ก่อนนะครับ ครับ และเมื่อเราขันน็อตออกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการดึงปั๊มเบรกถอยหลังออกมานะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็จะยังมีติดติดแน่นอยู่นะครับ เพราะว่า แผ่นผ้าเบรกยังบีบอยู่กับจานดิสเบรกนะครับ เมื่อเราหงายมาด้านล่างนะครับ เราจะเห็นกิ๊บ ล็อก สลักยึดผ้าเบรกนะครับ เราก็ใช้ไขควงแบนตัวเล็กๆนะครับ ดันดึงออกมานะครับ ก็จะมีสองตัวนะครับ ที่ด้านท้ายหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ที่ใต้หมุดอีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถดันสลัก ออกมาได้นะครับ สลักออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ดันผ้าเบรกออกมานะครับ โดย ผ้าเบรก ตัว ตัวนอกนะครับ เรายกขึ้นมาก่อนแล้วก็ดึงออกมาจากสลักนะครับ ส่วนผ้าเบรกด้านตัวในนะครับ เราใช้มือดันออกมาเลยนะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ขีดซึ่งเป็นตัวบอก อ่าระดับ การสึกของผ้าเบรกนะครับ ตัวในได้หายไปแล้วนะครับ นะครับ ส่วนด้านนอกขีดยังอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มจางแล้วนะครับ อย่างนี้เราต้องทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่เช่นนั้น แผ่นเหล็กนะครับ ถ้าผ้าเบรกหมดแล้วเนี่ย แผ่นเหล็กจะไปสีกับจานเบรกทำให้จานเบรกเสียหายได้นะครับ เมื่อเราถอดมาแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดนะครับ คราบฝุ่นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผ้าเบรกนะครับ ที่มันสึกแล้วมันก็จะทิ้งร่องรอยเป็นผงออกมานะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่เช็ดนะครับ เดี๋ยวเวลาเราดันลูกสูบ คาลิปเปอร์กลับเข้าไปนะครับ ฝุ่นจะเข้าไปทำลายซีลได้นะครับ เดี๋ยวเราเช็ดให้ให้ให้เกลี้ยงก่อนเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรา จะหยอดน้ำมันเครื่องไปที่ตัว ลูกสูบคาลิปเปอร์นะครับสัก หนึ่งถึงสอง หยดนะครับ เมื่อเวลาเราดันคาลิปเปอร์ถอยหลังไปนะครับ จะได้ไม่ไปทำความเสียหายให้กับซีลของ ลูกสูบคาลิปเปอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ผ้าเบรกตัวเก่านะครับ กลับเข้าไปยังเก่าก่อนนะครับ เพื่อเราจะดันคาลิปเปอร์ถอยหลังนะครับ โดยเราใช้ไขควงนะครับ งัดลงไปนะครับ ระหว่างผ้าเบรกสองตัวนะครับผ้าเบรกย้ำนะครับต้องเป็นผ้าเบรกตัวเก่านะครับ เพื่อให้ลูกสูบคาลิปเปอร์ถอยหลังไปให้สุดก่อน เราจะได้ใส่ผ้าเบรกตัวใหม่ได้นะครับ ครับและสำหรับผ้าเบรกนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นผ้าเบรกของศูนย์ยามาฮ่าแท้นะครับ เพราะเท่าที่ศึกษามานะครับ มีบางท่าน ไปใช้ผ้าเบรกที่เป็นผ้าเบรกเซรามิกนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนื้อผ้าเบรกจะมีความแข็งมากกว่าจานเบรกนะครับทำให้จานเบรกสึกนะครับ แทนที่จะไปสึกที่ผ้าเบรก จานเบรกของเราก็จะสึก จนบางนะครับ และท่านก็จะต้องไปเสียเงินซื้อจานเบรกใหม่กันในภายหลังนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใช้ผ้าเบรกของศูนย์ยามาฮ่าดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยครับ ครับและหลังจากที่เรากลับจากการไปเบิกอะไหล่ที่ศูนย์มานะครับ เราก่อนไปนะครับ เรานึกขึ้นได้ว่า เรามีคูปองนะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอะไหล่นะครับ เมื่อครั้งที่เราไปร่วมงานต้อนรับหน้าฝนมานะครับ เราก็เลย นะครับ เราไปเลย ซื้อ นะครับ เป็น ผ้าเบรกนะครับดิสเบรคหน้าแท้จากศูนย์นะครับ และเราก็ได้ซื้อเพิ่มมานะครับ เป็น ไส้กรองอากาศแท้นะครับ อันนี้เราซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเราเสียดายคูปองส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราจะไปเปลี่ยนตอนที่ รถวิ่งได้ระยะทาง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ เราถึงจะเปลี่ยน แต่ว่าเราซื้อเก็บเอาไว้นะครับ สำหรับราคานะครับก็จะตามนี้นะครับ อันนี้ ผ้าดิสเบรคหน้านะครับ ราคา สองร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลด สี่สิบ บาท ก็เหลือ สองร้อยยี่สิบหก บาท ส่วนไส้กรองอากาศนะครับ ของแท้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไป ยี่สิบแปด บาท ก็เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะผ้าเบรกกันเลยนะครับ นี่ครับ นะครับเราเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง ของใหม่กับของเก่านะครับ ไม่ทราบเห็นอ่าอันนี้จะเห็นชัดนะครับ ความหนาก็จะ ความหนานะครับก็จะรู้สึกว่าจะหายไปประมาณ ต้องมีถึงสามมิลนะครับความหนา สังเกตง่ายๆนะครับก็จะมีเส้นนะครับของใหม่ก็จะมีเส้น นะครับ นี่ เส้นจะเริ่มเส้น ลางหายไปแล้วนะครับแสดงว่าเราควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับจะเห็นนะอันนี้อ่ามองด้านนี้จะชัดนะครับ ฝั่งซ้ายยังมีเส้นอยู่แต่ฝั่งขวานี่เส้นหายไปแล้วนะครับ นี่เปรียบเทียบกับของใหม่นะครับ เห็นไหมอ้าวเห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับซึ่งก่อนใส่นี้อ่าเราดูตัว ของเดิมนะครับมันจะมีแผ่นเหล็ก ประกับอยู่ด้านท้ายด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรางัดออกไปใส่ตัวใหม่นะครับ นี่เรา งัดออกได้เลยนะครับเพื่อ ไปใส่ที่ตัวใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ ครับใส่เข้าไป ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่ที่รถกันเลยครับ สำหรับวิธีการใส่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวในเข้าไปก่อนนะครับ โดยเราจะใส่นะครับมันจะมีด้านที่เป็น เขี้ยวนะครับให้ตรงกับเขี้ยว ที่คาลิปเปอร์นะครับ แล้วเราก็กดลงไปนะครับ และสำหรับตัวนอกนะครับเราก็เอาห่วงไปร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็ดันให้ชิด ด้านในนะครับซึ่งตัวนี้เราจะ ใช้ สลักร้อย เหมือนเดิมนะครับ เราดันเข้าไปให้ชิดด้านในนะครับเพื่อจะได้ร้อยสลักได้ง่ายนะครับ เมื่อเราร้อยสลักแล้วเราก็จะ ใส่ กิ๊บล็อกกลับเข้าไป ที่เดิมนะครับ ก็จะมี ที่ด้าน ปลายสลักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีที่ด้าน ท้ายหมุดอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือด้านหัวสลักนะครับ มันจะมีอ่าเป็น หมุดบานหัวสลักไว้อยู่นะครับ เมื่อเราใส่ครบแล้วนะครับ เราก็ทำการ ดันนะครับผ้าเบรกให้อยู่ชิดขอบทั้งคู่นะครับ เว้นช่องตรงกลางไว้สำหรับ เสียบเข้าไปในจานดิสเบรกนะครับ จากนั้นเราก็ดันเข้าไปนะครับ บางทีผ้าเบรกมันจะล้มนะครับ ถ้าเรา เสียบเข้าไปไม่ตรงนะครับ ผ้าเบรกมันจะล้มไปด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับ เมื่อผ้าเบรก เสียบเข้าไปได้นะครับ เราก็ดันเข้าไปจนถึงเกลียวน็อตนะครับ ให้เจอรูน็อตสองตัว เบอร์สิบสองนะครับ เราใส่ตัวล่างก่อนนะครับน็อต ขันพอให้เข้าไปสัก สองรอบเกลียวก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปใส่ตัวบน ตัวบนจะมี อ่าเป็นแผ่น ยึด จะเป็นน็อตตัวเดียวกับที่ยึด แผ่นสายวัดรอบนะครับ เราก็ต้องใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ประแจบล็อกนะครับ ไขกลับเข้าไปจนแน่นนะครับ ดูนะครับให้มัน แน่นเท่ากับตอนที่เราไขออกนะครับ อย่าแน่นจนเกินไปและอย่าเบาจนเกินไปนะครับ เอาให้เท่ากับตอนที่เราไขออก ให้แรงเท่ากับตอนที่เราขันออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปย้ำที่มือเบรกด้านบนนะครับ เพื่อให้คาลิปเปอร์ออกมาดันผ้าเบรกให้ชิดกับจานดิสเบรกของเรานะครับ เพื่อให้พร้อมใช้งานนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ จัดสายไมค์นะครับ สายตัว ไมค์วัดรอบความเร็วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรคหน้า Yamaha Grand Filano นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด การอัปโหลดคลิปต่อๆไปของช่องได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ